เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชม YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อนะครับคันนี้เป็นรถอเนกประสงค์ครับอเนกประสงค์ห้าประตู ครับกับราคาเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองขับเที่ยวขับใช้งานครับเดินทางไกลได้สบายไปได้ทั้งครอบครัวครับใส่เข็มใส่ครอบครัวนี่เหมาะๆเลยนะครับ นั่งได้เยอะใส่ของได้เยอะครับ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่นนะครับ ก็อาจจะมีเก็บงานบ้างนิดหน่อยนะครับแอร์เย็น ภายในสวยสมบูรณ์มีเครื่องเสียงชุดใหญ่ลั่นเลยตะเข็บซ้ายขวาห้องเครื่องเดิมๆครับรอยพับรอยอาร์คต่างๆยังอยู่ครบไม่มีรอยชนหนัก เลขเพจครบนะครับคานหน้าบางๆบอดี้ดี รถทำสีมาใหม่นะครับสีเดิมเป็นสีดำแจ้งลงเล่มเรียบร้อยครับก็ไปโอนกันได้ปกติ เกียร์ธรรมดามีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสได้ด้วยมีแอมปีมีชุดเครื่องเสียงด้วยนะครับกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน พิกัดดูรถอยู่นครสวรรค์นะครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองเบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ